เทคนิคเปลี่ยนคุณให้เป็นคนไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และลงมือทำทันที และนี่เป็น ห้าสิบห้า วิธี ที่จะทำให้คุณไม่ผัดวันประกันพรุ่งครับ ข้อหนึ่ง อย่าคาดหวังว่าตัวเองในอนาคตจะลงมือทำ คนส่วนมากมักจะบอกว่าเอาไว้ก่อน รอก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ แต่แน่นอนครับ ถึงแม้ว่าคุณจะผัดเป็นวันหน้า แต่สุดท้ายคุณก็ต้องลงมือทำอีกครั้งอยู่ดี นักผัดวันประกันพรุ่งจะคิดว่าตัวเองในอนาคตจะเก่งกว่าตอนนี้เสมอ จิตใจของเราเนี่ยมันกำลังพยายามปกป้องตัวเองครับ การคิดว่าอนาคตย่อมดีกว่าปัจจุบันเป็นเรื่องที่ผิด เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงเราให้มีชีวิตอยู่ต่อไป มันคือกลไกในการปกป้องคุณนั่นเอง ทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าคุณทำปัจจุบันให้ดีที่สุด จงเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะลงมือทำได้ทุกเวลาที่คุณต้องการ การที่คุณไม่มีการเตรียมพร้อมเนี่ย คุณไม่ยอมลงมือทำหรอกครับ ข้อสอง จงลงมือทำในตอนเช้าทันที เรื่องที่ลงมือทำตอนนี้ไม่ได้ ก็คือเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องทำในตอนนี้ คำถามก็คือ ตื่นเช้ามาอะไรที่สำคัญสำหรับคุณ ให้ทำเรื่องนั้นก่อน เพราะฉะนั้น ถ้าเรื่องนั้นมันไม่มีความสำคัญ คุณไม่มีวันทำหรอกครับ ข้อสาม จงโยนปัจจุบันทิ้งไป จริงๆแล้วสาเหตุที่คนเราลงมือทำไม่ได้สักที นั่นเป็นเพราะว่าไม่อยากจะมานึกเสียใจทีหลัง ที่ทิ้งเรื่องที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ไป หรือพูดอีกอย่างก็คือ ความรู้สึกที่อยากจะรักษาทุกอย่างไว้ให้เหมือนเดิม มันรุนแรงมากนั่นเอง ในแง่หนึ่งแล้วก็คล้ายกับความรู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนั่นแหละครับ คนเรามักจะไม่อยากสูญเสียสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่ไป และพร้อมกันนั้นก็ไม่อยากสูญเสียความสุขสบายในตอนนี้ไป จะเรียกว่าไม่อยากสูญเสียคอมฟอร์ตโซนก็ได้นะครับ เรามักกลัวกันว่าอนาคตอาจจะแย่กว่าก็ได้ เลยกลายเป็นว่าไม่กล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่ากลัวจะล้มเหลว อยากจะสุขสบายซะมากกว่า เพราะว่ามันไม่เหนื่อยใจ ข้อสี่ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ทิ้งความสุขสบายไปซะ เวลาที่คุณจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง คุณจำเป็นต้องหยุด และหยุดทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ก่อน แล้วค่อยหันไปเริ่มทำสิ่งใหม่ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังดูโทรทัศน์อยู่ แล้วเกิดความรู้สึกอยากลงมือทำงานขึ้นมา สิ่งที่คุณต้องทำก็คือปิดโทรทัศน์แล้วก็ลงมือทำงาน อย่างที่บอกนะครับ คุณไม่ควรทำสิ่งที่ลำบากไปพร้อมๆกับความพยายามที่จะทิ้งความสุขสบาย ขอแนะนำให้คุณมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่การทิ้งความสุขสบาย และควรทำเป็นอันดับแรกด้วย ห้า กระตุ้นด้วยความตื่นกลัว เรามักได้ยินคนพูดบ่อยๆว่าออมเงินไม่ได้เลย แล้วทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ สาเหตุก็เพราะว่าการออมเงินเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่สำหรับคุณแล้วคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น ไม่ใช่สถานการณ์ที่น่ายินดี หรือพูดได้อีกอย่างว่ามันเป็นสถานการณ์ที่สิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้น คนเรามักจะเพิกเฉยต่อสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะให้เกิดขึ้น เพราะต้องการหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ทำให้ไม่มีความสุข หรือไม่สนุก พูดง่ายๆก็คือ มนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่รักสนุกครับ จิตใจของมนุษย์น่าพิศวงมากครับ เมื่อมีความเป็นไปได้ต่ำว่าเรื่องบางอย่างจะเกิดขึ้น มนุษย์มักจะคิดว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆ แต่เมื่อมีความเป็นไปได้สูง มนุษย์กลับคิดว่าเรื่องนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นหรอก ข้อ หก การคาดการณ์ล่วงหน้า หลายคนอาจจะกำลังกังวลว่า ลงมือทำบัญชีรายรับรายจ่ายไม่ได้สักที นี่เป็นความกังวลที่เกิดจากสภาพจิตใจที่ไม่อยากจะรับรู้ความเป็นจริงในปัจจุบันครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังอยากรับรู้ความเป็นจริงในปัจจุบันอยู่ด้วย ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในใจระหว่าง ความรู้สึกอยากทำกับรู้สึกไม่อยากทำมันตีกันครับ สาเหตุที่คนเราเนี่ยกลัวการชั่งน้ำหนักก็เพราะว่า คนเราไม่อยากจะรับรู้ความจริงเรื่องน้ำหนักตัว ทั้งที่ถึงเวลาจะต้องชั่งน้ำหนักหรืออาจจะไม่ชั่งน้ำหนัก น้ำหนักของเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นจงพุ่งความสนใจไปที่อนาคตมากกว่าสภาพปัจจุบัน ข้อ เจ็ด อย่าหลงกลสมองที่ชอบคิดอะไรแบบรวบยอด สมองของเราเนี่ยมักจะจัดการกับสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีคิดแบบรวบยอดครับ เช่น เวลาที่ต้องเตรียมจัดงานเลี้ยงสมองของเราจะไม่คิดแจกแจงว่าต้องเลือกร้านที่บรรยากาศดีๆ และอยู่ใกล้สถานีรถไฟ ต้องเก็บเงินหัวละเท่าไหร่ จากนั้นก็เลือกรายการอาหาร เสร็จแล้วก็ดูว่าสถานที่ในวันที่เท่าไหร่ สุดท้ายก็ส่งอีเมล สุดท้ายก็คิดแบบรวบยอดไปเลยว่า ฉันจะจัดงานเลี้ยง ต่อให้ตัวงานมีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนแค่ไหน แต่สมองเราก็จะรับรู้ว่ามันเป็นแค่งานหนึ่งงานเท่านั้น หรือถ้าพูดให้ถูกต้องกว่านั้นก็คือ ยิ่งเป็นงานที่มีรายละเอียดมากเท่าไหร่ สมองก็จะยิ่งรวบรัดรายละเอียดทั้งหมดไป เหลือเป็นแค่งานเดียว นี่แหละครับที่เรียกว่าการคิดแบบรวบยอด การคิดแบบรวบยอดจะสะดวกเวลาที่คุณเนี่ยคิดมันอยู่ในหัวหรือว่าอยู่บนกระดาษ แต่พอถึงเวลาเนี่ยที่ต้องนำไปลงมือทำจริงๆ เราจะรู้สึกขึ้นมาว่างานนั้นเนี่ยทำได้ยากเหลือเกิน เป็นเพราะว่าเราลงมือทำทันทีไม่ได้ครับ สมองของคนเราชอบคิดแบบรวบยอด และสรุปออกมาเป็นคำสั้นๆคำเดียว เพราะว่ามันสบายกว่าใช้พลังงานน้อยกว่า แถมยังช่วยให้จัดการความคิดเป็นภาพรวมได้ง่ายกว่าด้วย ต่อให้มันเป็นเรื่องที่จริงแล้วทำไม่ได้ แต่พอจัดการคิดแบบรวบยอด เรื่องที่ทำไม่ได้หรือทำได้ยากก็จะเหลือเพียงคำสั้นๆ ที่ดูแล้วน่าจะทำได้สำเร็จ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงชอบเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำมาก เพราะว่ามันทำให้คุณรู้สึกดี ข้อ แปด จงย่อยงานใหญ่ให้เป็นงานเล็ก ย่อยงานให้เล็กลงแล้วคุณจะทำงานง่ายขึ้น สาเหตุที่บางคนเนี่ยทำทันทีไม่ได้เป็นเพราะว่างานนั้นมันใหญ่จนเกินไป มีดีเทลมากจนเกินไป เสียพลังงานมากเกินไป วิธีแก้ปัญหาก็คือจะต้องย่อยงานใหญ่ออกเป็นงานเล็กๆ เช่น เราจะออกกำลังกาย แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็มีหลายประเภท เราจึงต้องระบุและเจาะจงไปเลยว่าเราจะวิ่ง แล้วก็วิ่งบนอุปกรณ์ที่ต้องใช้ หรือว่าสิ่งที่คุณเตรียมเอาไว้ ถ้าย่อยเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กจนติดเป็นนิสัยแล้วล่ะก็ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ลงมือทำทันทีแบบไม่รู้ตัวครับ สรุปก็คืออย่าคิดเป็นภาพใหญ่ที่ไม่มีรายละเอียด แต่ให้ลองย่อยงานที่ทำออกมา แล้วดูว่ามีอะไรที่สามารถลงมือทำตอนนี้ได้เลย ข้อ เก้า ไม่ต้องตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จนเกินไป การคิดถึงเป้าหมายมากเกินไป จะทำให้คนเราเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของงานเล็กๆนิสัยเล็กๆที่อยู่ตรงหน้า แน่นอนว่าความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่คนที่มุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายมากเกินไป มักจะผัดผ่อนการลงมือทำงานเล็กๆ ที่มันอาจจะอยู่ตรงหน้าของคุณ แล้วก็สำคัญมาก คนส่วนใหญ่มักจะเป็นนักช่างเพ้อฝัน จึงมักจะทุ่มเทแรงกายใจไปกับจินตนาการมากกว่าการลงมือทำซะอีก ข้อ สิบ อย่าปลาบปลื้มกับการวาดฝันใส่กระดาษ คนส่วนมากเนี่ยไม่รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่ามัวแต่เขียนแต่ไม่ลงมือทำ จงย่อยความฝันใหญ่ๆออกเป็นส่วนเล็กๆ แล้วทำให้มันเป็นจริงไม่ใช่เพียงแค่เขียน สรุปก็คือเราควรพยายามย่อยเรื่องใหญ่ที่ฝันเอาไว้ออกเป็นเรื่องเล็กน้อยให้มากที่สุด เพราะมันจะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ที่เราจะต้องลงมือทำได้ชัดเจนมากขึ้น การวาดฝันใส่กระดาษแล้วนั่งปลื้มใจอยู่คนเดียวไม่ได้ผลหรอกครับ จะต้องลงมือทำให้มากขึ้น ข้อ สิบเอ็ด ใช้ตัวล่อ อะไรที่คุณจะต้องใช้อ่านหนังสือ ลงมือทำ ออกกำลังกาย ให้เอาสิ่งนั้นเนี่ยวางไว้ใกล้ตัวครับ จัดนิดๆหน่อยๆ ให้คุณได้มองเห็นมันชัดเมื่อคุณตื่นนอนหรือว่าก่อนนอนก็ได้ งานที่เป็นตัวจุดประกายให้ลงมือทำแบบนี้เรียกว่าตัวล่อ ข้อ สิบสอง หยุดสะสมข้าวของได้แล้ว จงทิ้งทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป การเก็บสะสมทุกอย่างเป็นวิธีเอาชีวิตรอดครับ คนที่ลงมือทำทันทีเขาจะไม่ค่อยสะสมข้าวของครับ และเรื่องนี้มีอิทธิพลต่อการลงมือทำด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถเลือกทำในสิ่งที่ควรทำได้ เราก็จะกลายเป็นคนที่ลงมือทำทันทีไม่เป็น คนที่มีข้าวของรายล้อมมากเกินไป คือคนที่ทำอะไรไม่เป็นยุ่งตลอดเวลา เวลามีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาหยุดลงหน้าก็เลยสับสน แล้วก็ไม่ลงมือทำสักที เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มลดปริมาณสิ่งของรอบตัว เพื่อให้คุณหลุดพ้นจากวิถีชีวิตแบบหนูนักเก็บครับ ข้อ สิบสาม เลิกคิดถึงผลลัพธ์แต่ให้คิดถึงจำนวนที่คุณได้ทำ ให้คิดถึงปริมาณที่คุณได้ทำดีกว่า คนส่วนมากเนี่ยเวลาที่คิดถึงผลลัพธ์ เช่น ถ้าขายสินค้าให้ลูกค้าและเขาปฏิเสธ ก็จะไม่อยากลงมือทำ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ คุณต้องเน้นปริมาณและจำนวน คุณทำจำนวนมากเท่าไหร่ ทำงานกับลูกค้ามากเท่าไหร่ สิ่งนี้แหละครับจะทำให้คนลงมือทำได้มากขึ้น เพราะว่า มันไม่ได้กังวลในผลลัพธ์แล้ว ข้อ สิบสี่ เป็นเพราะว่าคุณคิดว่ามีความเป็นไปได้สูง ที่ตัวเองจะเจอเรื่องที่รู้สึกแย่ สุดท้ายคุณก็ไม่กล้าขยับตัวไปไหนเลย เราแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการลดความเสี่ยงลงครับ ลองมองหาช่วงเวลาที่คู่สนทนาหรือว่าลูกค้าของคุณเนี่ยน่าจะสะดวกหรือพิจารณาดูว่าสามารถติดต่อลูกค้าได้หรือไม่ นอกจากนี้คุณควรพูดถึงประโยชน์ที่อีกฝ่ายจะได้รับ ไม่ใช่ว่าเรียกร้องเอาจากเขาเพียงฝ่ายเดียว การคิดถึงผลประโยชน์มากมายที่ตัวเองจะได้รับ หลังจากการที่คุณติดต่อลูกค้าทางโทรศัพท์ ทางแชทต่างๆ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ เช่น ให้คุณลองคิดถึงความรู้สึกโล่งใจที่เกิดขึ้น หลังจากโทรศัพท์ไปหาลูกค้า หรือให้ความยินดีที่นัดหมายลูกค้าได้สำเร็จ พอคิดแบบนั้นคุณก็จะกล้าโทรศัพท์มากขึ้นครับ และถ้าเกิดว่าคุณให้รางวัลตัวเอง ถ้ารางวัลที่ได้รับเมื่อทำสิ่งใดสำเร็จแล้วมันไม่มีความหมาย รางวัลนั้นก็จะไม่มีคุณค่า สุดท้ายคุณก็จะไม่อยากลงมือทำต่อไปครับ ข้อ สิบห้า จงเลิกทำอะไรก็ได้ไปก่อน การทำอะไรก็ได้ไปก่อน หมายความว่าคุณไม่คิดรอบคอบให้ดีก่อนว่าคุณจะต้องทำอะไร มันเป็นเพียงแค่การสร้างความรู้สึกพอใจให้กับตัวเอง ว่าฉันเนี่ยได้ลงมือทำแล้ว คำว่าไปก่อนไปก่อนคืออะไร ไม่คิดเลยว่างานนั้นจะมีผลลัพธ์อย่างไร จะคืบหน้าอย่างไร เพียงแค่ว่าทำให้เสร็จแบบขอไปทีก็เท่านั้น ข้อ สิบหก กำจัดอิทธิพลของแรงกระตุ้น อย่าไปทำทุกอย่างตามแรงกระตุ้น ไม่เฉพาะเรื่องงานเท่านั้น ในเรื่องอื่นๆเนี่ย อย่างเช่นการลดน้ำหนักหรือออกกำลังกาย ถ้าคุณคิดว่าลองวิ่งดูก่อนก็แล้วกัน คุณก็จะไม่สามารถวิ่งอย่างต่อเนื่องเป็นกิจวัตรได้ เพราะว่าการลงมือทำที่เกิดขึ้น เกิดจากความคิดที่ว่าลองทำไปก่อน เพราะฉะนั้นการลงมือทำก็เป็นแค่ทำไปก่อน ลองไปก่อนแค่นั้นเอง ถ้าคุณต้องพึ่งพาแรงกระตุ้น คุณจะไม่มีทางลงมือทำได้เลย สรุปก็คือ คุณต้องทำรายการสิ่งที่ต้องทำแบบละเอียด โดยกำหนดลำดับขั้นตอนการทำงาน แล้วก็ลงมือทำไปตามนั้น คราวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดแรงกระตุ้นแล้ว แค่ทำตามสเต็ปที่วางไว้ก็พอ สิบเจ็ด ทำต่างจากเดิมแค่เล็กน้อยก็พอ คนส่วนมากเนี่ยมักจะพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ คนเรามักจะให้คุณค่ากับสิ่งที่มีอยู่ หรือเป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าตอนนี้เป็นสิ่งที่มีความชัดเจนในขณะที่เวลาอื่นเช่นอนาคตมันไม่ใช่ตอนนี้ และมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเอาชนะกฎของความเฉื่อยในชีวิตเป็นเรื่องยาก ในทางฟิสิกส์อธิบายได้ว่ากฎของความเฉื่อย วัตถุจะพยายามคงสภาพปัจจุบันเอาไว้ ซึ่งก็เหมือนกับการที่คนเราเนี่ยต้องการรักษาสภาพปัจจุบัน อารมณ์ปัจจุบันเอาไว้ ชีวิตคนเราถูกหล่อหลอมขึ้นมาแบบนี้ และแน่นอนมนุษย์ทุกคนจะต้องการรักษาสิ่งเดิมเอาไว้ และมีแนวโน้มที่จะต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคนส่วนมากจะทำอย่างไร ก็แค่ทำให้ต่างจากเดิมเพียงนิดเดียวก็พอ ไม่ต้องทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องใหญ่ เวลาทำอะไรบางอย่างทำจากเล็กๆก็พอ ข้อ สิบแปด จงบอกคนอื่นว่าคุณจะทำอะไร วิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราลงมือทำได้ทันทีก็คือ การเป่าประกาศกับคนอื่นว่าเรากำลังทำอะไร เพราะว่ามีคนจับจ้องเราอยู่ วิธีนี้ใช้ได้ผลเลยทีเดียว เพราะว่าคนเรามักจะปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับจากคนอื่น ข้อ สิบเก้า ใช้สายตาของคนอื่นให้เกิดประโยชน์ คุณจะต้องลงมือทำทุกอย่างโดยคิดว่ากำลังมีใครเนี่ยจับจ้องฉันอยู่ การใช้สายตาของคนอื่นจะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำเรื่องต่างๆได้ เพราะว่ารู้สึกว่าคนอื่นกำลังจับตามองคุณอยู่ ยี่สิบ จงคิดถึงจุดเริ่มต้น ว่าตอนที่คุณเริ่มต้นทำเนี่ย คุณลงมือทำทำไม ตอนที่คุณอยากจะทำอะไรบางอย่าง เช่น ขายของ ขายของออนไลน์ คุณเริ่มทำทำไม จงค้นหาบ่อกเกิดของแรงจูงใจ ในขณะที่คุณเริ่มต้น คุณคิดอย่างไร ให้กลับไปจำให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด อย่าเริ่มต้นจากศูนย์ ให้ยืมไอเดียของคนอื่นเอามาทำ นั่นหมายความว่าคุณจะรู้จักใช้ประโยชน์ จากสิ่งที่เคยสำเร็จมาแล้ว คุณก็แค่เลียนแบบ คุณจะพบว่ามันเป็นงานที่หินมากๆ หากคุณจะต้องเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเองทั้งหมด ให้คุณเรียนรู้จากคนที่เขาทำสำเร็จแล้ว ยี่สิบสอง จงเตรียมพร้อมก่อนออกบิน ทุกอย่างในโลกใบนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าคุณไม่ได้เตรียมพร้อม คนที่เขาผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมอะไรครับ จึงต้องผัดผ่อนออกไป เพราะว่ากลัวไม่ดีพอ กลัวล้มเหลว เพราะฉะนั้นคุณจะเตรียมพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อ แผนงานของคุณ ยี่สิบสาม จงจัดหาอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพที่เตรียมพร้อม ลองคิดดูสิว่า ถ้าคุณจะลงมือทำอะไรบางอย่าง และอุปกรณ์เนี่ยมันไม่พร้อม คุณจะทำไหมครับ คำตอบก็คือไม่ ยี่สิบสี่ ไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ การยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ จะทำให้คุณไม่สามารถเริ่มต้นได้ เพราะว่าคุณจะเอาแต่คิดอยู่ว่า คุณเนี่ยจะล้มเหลวหรือเปล่า ใครเขาจะมองคุณอย่างไร คุณจะไม่เป็นที่ยอมรับไหม ยี่สิบห้า อย่ากังวลจนเกินเหตุ อะไรก็แล้วแต่อย่าไปคาดหวังว่าจะ perfect เหมือนข้อสักครู่นะครับ เคล็ดลับก็คืออย่าเพิ่งกังวลจนเกินเหตุ แต่ควรมีแผนสำรองเอาไว้ในทุกเรื่องที่คุณทำ ทีนี้แล้วก็คุณก็จะมีแผนสำรองเวลาที่มันอาจจะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค หรือว่าผิดพลาดบางประการกับงานของคุณ ยี่สิบหก หากไม่แสดงให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังทำงาน คนอื่นจะนึกว่าเราไม่ได้ทำ เพราะว่าถ้าคนอื่นไม่เห็นว่าคุณทำงาน เขาก็จะคิดทันทีว่าคุณไม่ได้ทำ ยี่สิบเจ็ด จงกำหนดตารางงานของคุณอยู่เสมอ นี่เป็นขั้นตอนสำคัญเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เคยกำหนดแผนงานของตัวเองเลย การกำหนดแผนงานจะเป็นไม้ตายสุดท้าย เพื่อช่วยคุณเลิกผัดวันประกันพรุ่งสักที ลองจับเวลาดูว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่จึงจะทำงานสำเร็จ แล้วก็ลองวาดแผนตารางงาน กำหนดระยะเวลาให้กับงานของคุณ อะไรควรทำไม่ควรทำ อะไรควรใช้เวลา อะไรควรตัดออก ให้ list มันออกมา ยี่สิบแปด เวลาที่รู้สึกว่าถ้าทำแล้วเกิดอะไรไม่ดีตามมาจะต้องรับมือไม่ไหวแน่ๆ มนุษย์เราจะไม่ค่อยอยากทำอะไรเลย เพราะว่าสุดท้ายก็คือการติด perfect จงทำจิตใจให้ผ่อนคลาย หาวิธีการผ่อนคลายความเครียดหรือความกังวล ออกกำลังกายหรือว่าปลดปล่อยความเครียดต่างๆ อย่าไปเก็บความกังวลหรือความโกรธเอาไว้ ทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กว่าจะเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นทำจิตใจให้สงบสุขซะก่อน แล้วทำให้ดีที่สุด ยี่สิบเก้า จงอย่าตั้งใจทำงานมากเกินไป แค่มุ่งมั่นก็พอ การที่คุณลงมือทำให้ดีที่สุด แม้ว่ามันจะได้ผลลัพธ์น้อยหรือว่าอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ แต่อย่างน้อยคุณก็มุ่งมั่นมากกว่าคนที่ยังไม่ลงมือทำซะอีก ข้อ สามสิบ จงระวังเรื่องสิ่งรบกวนสมาธิไม่ว่าจะเป็นเพื่อน สิ่งแวดล้อมที่ทำงาน วิธีที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการกลับลำก็คือ คุณจะต้องหลีกเลี่ยง ตู้ขายเครื่องดื่มอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้มันมาเป็นอุปสรรค จนกว่าจะได้กลับไปดื่มกาแฟที่บ้าน พูดง่ายๆก็คือ อย่าปล่อยให้มีอะไรมาดึงดูดความสนใจ ในเวลาที่คุณกำลังทำงาน อย่าให้คุณไขว้เขวได้ครับ คุณจะต้องจงใจกลับลำเพื่อให้หันมาลงมือทำ การกลับลำสามารถนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ครับ นั่นก็คือให้หันไปสร้างสิ่งล่อตาล่อใจ ที่จะทำให้เรากลับลำมาทำงาน แทนที่จะปล่อยให้มันมาทำให้เรากลับลำจนไม่ลงมือทำ สามสิบเอ็ด อย่าเพิ่มเรื่องที่คุณอยากจะทำ วิธีการส่วนใหญ่ที่คนทำก็คือทำทุกเรื่องมากเกินไป คนส่วนใหญ่มีเรื่องที่ต้องทำมากเกินไป จนไม่รู้ว่าต้องทำอะไรให้จบก่อน คุณจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้จบแล้วค่อยทำสิ่งใหม่ครับ สามสิบสอง คัดเลือกให้เหลือเพียงเรื่องเดียวที่คุณต้องทำแล้วทำมันให้จบก่อน สามสิบสาม ตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าจะลงมือทำ บางครั้งสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ลงมือทำสักทีเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะทำเรื่องนั้นจริงๆ การตัดสินใจไม่ได้สักทีเนี่ยว่าจะทำอะไร มันทำให้คุณเสียเวลา จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณไม่ตัดสินใจ มันเท่ากับว่าคุณกำลังเสียเวลา ทำไมเราถึงไม่สามารถตัดสินใจให้เด็ดขาดได้ เพราะว่าเราคิดว่าเราอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่ายังไงล่ะครับ สามสิบสี่ จัดโต๊ะทำงานให้โล่ง แล้วก็จัดเรียงเอกสารให้เรียบร้อย แล้วก็ลดโฟลเดอร์บนเดสก์ท็อปให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ทำให้คุณมีความรู้สึกกังวลน้อยที่สุด โดยการจัดระเบียบทุกอย่างให้มันโล่ง สามสิบห้า จงทำให้งานมันดูง่ายขึ้น โดยการที่แบ่งงานใหญ่เป็นงานย่อย แล้วก็ทำงานย่อยให้เสร็จ แล้วค่อยทำงานถัดไป สามสิบหก จงใช้พฤติกรรมเนี่ยในการชักจูงสมอง เช่น หัวเราะ อารมณ์ดี หรือทำร่างกายให้อยู่ในสภาพที่ active และก็พร้อม คนส่วนใหญ่เนี่ยที่มีร่างกายไม่ active หรือมีสภาพที่ไม่ active เขาไม่อยากลงมือทำหรอกครับ เพราะว่ามันเฉื่อยชา สามสิบเจ็ด ปริมาณงานที่ทำจะต้องกำลังดี ไม่ใช่ว่าเยอะเกินไปหรือว่าน้อยเกินไป และสิ่งสำคัญคือ ถ้าปริมาณมันพอดีกับสิ่งที่คุณรับผิดชอบได้ และคุณทำจบ คุณจะรู้สึกโล่งใจ และคุณก็จะอยากทำอีก ทำอีก สามสิบแปด อย่าดองงานเอาไว้ เพราะสุดท้ายก็ต้องทำอยู่ดี คนที่ชอบผัดผ่อนไม่ยอมลงมือทำสักที ย่อมมีงานค้างค้างเป็นธรรมดา เมื่องานพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาก็จะยิ่งตกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถลงมือทำได้ และสถานการณ์จะเริ่มเข้าสู่ภาวะวิกฤต บางคนเนี่ยชอบสะสมงานไว้เยอะๆ แล้วค่อยเอามาทำในคราวเดียว เช่น งานทำบัญชีรายรับรายจ่าย คนกลุ่มนี้เนี่ยจะสะสมใบเสร็จไว้เยอะมาก คนที่ชอบดองงานแบบนี้เป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นท้าทาย พวกเขาชอบทำงานในภาวะที่เร่งรัดหรือว่ากดดัน นั่นแหละครับ สมองจะจดจำความรู้สึกพึงพอใจ หรือความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สมองก็จะจำถึงความสำเร็จและก็ความล้มเหลว ถ้าเกิดว่าคุณทำถูกล่ะครับ มันก็จำว่าสำเร็จ ถ้าคุณทำผิดล่ะครับ มันก็จำว่าคุณคือคนล้มเหลว สามสิบเก้า จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และลงมือทำทันที อย่าให้รอถึงขีดเส้นตายแล้วค่อยลงมือทำ เพราะฉะนั้นให้คุณกำหนดเส้นตายด้วยตัวเอง แล้วทำให้เสร็จตามนั้น ตามความพึงพอใจของคุณว่า เออ ฉันประเมินตัวเองแล้วว่า ฉันทำเสร็จในหนึ่งวัน สองวัน คุณก็กำหนดมาเลยว่ามันคือหนึ่งวันหรือสองวัน กับโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่กำหนดหรือว่ากำหนดมั่วๆนะครับ พอถึงเวลามันก็จะเลื่อนออกไป เลื่อนออกไป สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งครับ สี่สิบ เลิกหาข้ออ้างให้ตัวเองได้แล้ว คนส่วนมากมักจะบอกว่าฉันเนี่ยไม่มีประสบการณ์ ไม่มีเวลา อะไรก็แล้วแต่มันเป็นข้ออ้าง ต้องระวังให้ดีครับ การใช้ข้ออ้างแบบนี้อยู่เรื่อยๆ จะทำให้คุณสะกดจิตตัวเอง ว่าคุณเป็นคนแบบนั้นจริงๆ จนยากที่จะเชื่อว่าตัวเองทำได้ สี่สิบเอ็ด รับ feedback จากคนอื่นซะบ้าง เพื่อให้คุณเนี่ยได้รู้สึกว่าคุณต้องทำอะไรเพิ่มเติม จงหาคนที่สนับสนุนคุณ แล้วให้เขา feedback คุณ คุณจะได้รู้ว่าปฏิกิริยาตอบสนองที่คนอื่นเขาเห็นคุณทำงาน ลงมือทำทันทีมันเป็นอย่างไร และให้ฟัง feedback แล้วก็พัฒนาแล้วก็ไปต่อครับ สี่สิบสอง จงเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ลงมือทำทันที ภาพลักษณ์ของตัวเองจะส่งผลกระทบมากต่อพฤติกรรม จงทำให้คนอื่นคิดว่าเราเป็นคนที่ชอบลงมือทำทันทีก็สิ้นเรื่อง นั่นก็คือสวมการเป็นคนขยัน สุดท้ายเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนนั้น สามารถทำงานทุกอย่างโดยอัตโนมัติ โดยไม่ผัดผ่อนได้แน่นอน แล้วลองทำอะไรเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วค่อยทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จำไว้นะครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วค่อยทำสิ่งใหญ่ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปจงเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ลงมือทำทันที แล้วก็เป็นแบบนั้นไปจริงๆเลยครับ สี่สิบสาม ถ้าคุณอยากจะกระตุ้นตัวเองให้สำเร็จ บางครั้งเนี่ยการฟังเพลงก็ช่วยได้ เช่น เพลงที่คุณฟังแล้วฮึกเหิม ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนสภาพแวดล้อมจากการฟังได้ คุณอาจจะสบายใจมากขึ้น ฮึกเหิมมากขึ้น สี่สิบสี่ จงเชื่อว่าการทำงานมันสนุก เพราะว่าคนที่ทุกข์เนี่ยไม่สามารถทำงานได้ดีหรอกครับ สี่สิบห้า อย่าใช้เงินเป็นเป้าหมาย แต่ใช้คุณค่าเป็นเป้าหมายต่างหาก สี่สิบหก สาเหตุที่ทำให้คนเราผัดวันประกันพรุ่งมีอยู่หลายอย่างด้วยกัน เช่น ปริมาณงานที่เยอะเกินไป ความกังวล ความต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ แต่ดูเหมือนมันจะไม่มีสาเหตุใดสำคัญไปกว่า การที่คุณตั้งความหวังเอาไว้สูง แล้วก็กลัวว่าจะล้มเหลว วิธีแก้ปัญหาก็คือ คุณจะต้องลองค้นหาว่าความเสียหายที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นได้มันคืออะไร จากนั้นก็หาวิธีรับมือ นั่นก็คือ ถ้าคุณมีแผนสำรองก่อนที่จะเกิดความล้มเหลว คุณจะเชื่อว่าคุณสามารถรับมือกับมันได้ เพียงเท่านี้คุณก็จะเอาชนะความกลัวได้แล้ว สี่สิบเจ็ด จงพยายามชักชวนคนอื่น ให้เข้ามามีส่วนร่วมในงานของคุณ ถือว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพ เพราะบางครั้งคุณก็เบื่อที่ทำงานซ้ำซาก เพราะฉะนั้นจงชวนคนอื่นพูดคุยเรื่องงานให้บ่อยๆ สี่สิบแปด จงค้นหาสาเหตุที่ทำให้คุณผัดวันประกันพรุ่ง ข้อหนึ่ง เลือกไม่ถูก เหตุผลข้อแรกของการผัดวันประกันพรุ่งก็คือ คุณเลือกไม่ถูกว่าจะต้องทำอะไรก่อน จากนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มต้นด้วยการเลือกเรื่องที่คุณจะทำมาเพียงแค่เรื่องเดียวก่อน ข้อสอง คนส่วนใหญ่ตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาด แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่เด็ดขาดเพราะว่าเขาไม่ได้อยากจะทำเรื่องนั้นจริงๆ ข้อสาม คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเองให้ลงมือทำ พวกเขาจึงผัดผ่อนไปก่อน สี่สิบเก้า รู้จักประเมินเวลาว่าคุณต้องใช้เวลางานนั้นเนี่ยเท่าไหร่ เช่น งานนี้ใช้เวลาสามนาทีก็คงพอแล้ว งานนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง พูดง่ายๆว่าคุณควรจะประเมินเวลาเพื่อใช้กระตุ้นตัวเองให้ลงมือทำ เพราะบางครั้งเนี่ยพอเราไม่รู้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอยากจะทำกัน ห้าสิบ จงสร้างเงื่อนไขเฉพาะตัว สาเหตุที่คุณผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้อยากทำหรือไม่มีความตั้งใจนะครับ อันที่จริงแล้วคนเราจะลงมือทำทันทีหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับว่าการลงมือทำทันทีทำให้เราเนี่ยได้เกิดความรู้สึกยินดีหรือเปล่า ห้าสิบเอ็ด จดบันทึกเรื่องที่คุณผัดผ่อนออกไป แล้วก็ทำมันซะ จะเรียกว่าเก็บตกก็ได้นะครับ การผัดวันประกันพรุ่งก็คือการล้มเหลวดีๆนี่เอง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันดูรุนแรงไปหน่อย แต่ถ้าลองคิดดูให้ดี การที่คุณไม่สามารถลงมือทำตามที่คุณวางแผนไว้ แปลว่าคุณยอมรับความล้มเหลว เพราะฉะนั้นจดบันทึกเรื่องที่ต้องผัดผ่อนออกไป แล้วก็ลงมือทำ คือย้อนกลับมาทำมันอีกครั้ง แล้วก็ทำมันให้จบด้วยครับ ห้าสิบสอง จงหยุดพักให้ถูกจังหวะ บางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทำผิดจังหวะ คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองทำผิดมากที่พักผ่อน จงแบ่งเวลาให้ชัดเจนเลยว่า คุณจะพักผ่อนตอนไหน คุณจะทำงานตอนไหน เช่น ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสอง คุณจะนอนพักสักงีบหนึ่ง แล้วก็ทำงานต่อ เป็นต้น ห้าสิบสาม อย่าเสียเวลาไปกับการคิดว่าคุณจะทำดีไหมหรือไม่ทำ อย่าลังเลเมื่อเห็นรายการสิ่งที่คุณต้องทำ จงเขียนสิ่งที่คุณต้องทำใส่กระดาษโพสต์อิท เพื่อให้คุณสามารถย้ายลำดับได้อย่างเหมาะสม ตามแต่ละบริบท ห้าสิบสี่ ใช้โปรแกรม Excel มาเป็นตัวช่วย ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณคิดตัวเลขแบบเยอะๆนะครับ เช่นหลักพัน หลักหมื่น หลักล้านเนี่ย มาบวกมือเนี่ย เสียเวลาไหมครับ แล้วก็เหนื่อยด้วย สุดท้ายเนี่ย เวลาที่คุณจะบันทึกยอดขาย บันทึกกิจกรรมต่างๆ ให้คุณใช้โปรแกรมต่างๆ เข้ามาเป็นตัวช่วย ทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถลดเวลาทำงานได้ ห้าสิบห้า หาพื้นที่ส่วนตัวให้ตัวเองบ้าง เช่น คุณสามารถที่จะลดความเครียดให้ตัวเอง โดยการหาสถานที่พักผ่อน ไปเที่ยวบ้าง พักเล่น เฟซบุ๊ก บ้าง เป็นต้น เมื่อคุณรู้สึกผ่อนคลายในระดับที่กำลังดี คุณก็จะมีแรงจูงใจขึ้นมาทำเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ